อให้ทุกคนสนุกกันได้เต็มที่เลยนะ
อ๋อแน่นอนท่านหวังอ่า
อ่า <laughs> วันนี้ช่างเป็นวันดีแท้ๆเลย <laughs> เต็มที่เต็มที่อืม
ใช่ใช่อ่าอ่า อืมเอาเลือดมาเลือดมาทางนู้นนะเลือดมาเออ
ฮะ
อืม
อ่า อาหารการกินอ่าแบ่ง
เชิญเชิญเชิญ
เต็มที่อยู่แล้ว
กันไปให้ทั่วแบ่งกันไปให้ทั่วนะอ่า
อื
<laughs>
มหมอนี่เอออ่ะ
อ่าอ่า อ่าเดมเดมเด
อ่า
อ่ะเดิมเดิมเดิม
มอ่าเดมเพื่อมิตรภาพ
ดื่มเต็มที่
ใช่
อืม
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 อืมเต็มที่เลย
อืม
อืม
เออพี่ป๋อเฟินหลานชายท่านนี่หน้าตาดีนักนะแล้วผู้หญิง
อืม
ฮะ
ที่อยู่ข้างๆเขานั่นคือเออ
อ๋อ นี่นางเป็นธิดาของเจ้าสำนักหัวซาน
เอาต่อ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 อ๋ออ๋ออ๋อมิน่าล่ะสมก็ยังกับกิ่งทองใบหยก
อ๋อ
<laughs> หน้าตาดีทั้งคู่
จอมยุทธเล่งฮู เห็นเพ่งจือบอกว่าตอนอยู่วัดเย่าหวังมีคนไปปองร้ายเคราะห์ดีจะมีเพลงกระบี่ที่ร้ายกาจกระบวนเดียวพิชิตศึกอย่างนั้นเหรอฮะ
จริงเหรองั้นก็เก่งอะสิแหมนี่พี่เล่งฮูเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมเราจะได้เพิ่มพูนความรู้บ้างจริงไหม
อืม
ใช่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 จอมยุทธเล่งฮูช่วย
ใช่ใช่ใช่
อืม
เล่าเรื่องที่เกิดให้เราฟังสักหน่อยส
อื
ิ
ม
ไม่มีอะไรน่าเล่าหรอก
อื
เอ้ย
ม
อืม
ฮะ
เมื่อกี้ใครว่านับถือเขาเดินไปเขาหน่อยสิ
อ่า
ฮะ
ใช่ใช่
เดินไปก่อน
เดินไปก่อน
ใช่ดื่มก่อน
เดินไปก่อนแล้วเข้าแล้วเข้า
เดินเลยครับแล้วเดิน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 
ข้าขอดื่มก่อนใครเลย
อ่า
อ่า
เชิญจอมยุทธเล่งฮูอ่าอ่างั้นข้าดื่มคารวะก่อนนะ
ได้ อ่าได้ได้
อืม
อ่า
อ่า
หมดแล้วอ้าว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เห็นไหม
อ่าเดิน
เยี่ยม
เห็นไหมอ่า
เดิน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 ทำไมไม่เดินแล้ว
อ่าทำไมไม่ดื่มอ่ะ
ฮะ
อ่าเอาดิ
ดื่มเนี่ย
อ่าเดินมาเด้เดินหน่อยเอ้
ดื่มหน่อย
อ่าเจ้ายุทธเล่งโหดื่มเลย
ยเอ้จอมยุทธเล่งหูเดิมที่ไม่ต้องอายแล้วนะเดิมเดิมเดิม
ดู
อืม
อ่าเดิมเราเดิมอ่าเดิมหมด
ที่ว่าใครคอแข็งกว่ากันอ่ะ
อ่า
จอกหมดจอกอ่า
เออน้องงัก
อ๋อ
ลูกสาวของท่านนี่หน้าตาน่าเอ็นดูจริงๆเลยนะ
อ๋อครับ
เออมีคู่มั่นคู่หมายแล้วหรือไงฮะมียัง
อ๋อลูกข้าคนนี้วันๆเอาแต่ตีรันฟันแทงงานบ้านงานเรือนเย็บปักถักร้อยไม่สนใจเลยแม้แต่น้อยนิดนะ
อ๋อ อ๋อ กล้าวกล้าวว่างั้นเถอะ
<laughs> เห็นทีจะแต่งไม่ออกซะแล้ว
อ่า อย่าถ่อมตัวนักเลยนะลูกไม้น่ะหล่นไม่ไกลต้นต่างหากแล้ว
อ๋อ
คนธรรมดาทั่วไปนี่จะไม่กล้าอาจเอื้อมด้วยซ้ำได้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 
อ๋อขอบคุณขอบคุณรินอีกรินอีกรินอีกเอาเอา
อ่าเล่นอีกเล่นอีก
เอามาเลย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 
เอาเอา
มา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 
เอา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 บอก
อืม
อ่าดื่ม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 เอาละละ
แล้วเดิม ไหวไหมอ่าอ่า
สิวใหญ่พอแล้ว
ละมามา
อ่าอ่าเอาหน้า
อ่า เอานะ
ไม่ไหวแล้ว
อ่าอ่า
อืม
ต้องนะต้องอย่าง
สิวใหญ่พอพอเหอะ
เออนะ
นั้นรวดเดียวหมด
โอ้โหย
อย่างนั้นใช่
เลยเก่งมาก
แม่
เก่ง
อ่าเก่ง
มีลูกสาวสักคนก็ดีไม่น้อยนะนี่นะ ฮะ
อ๋อเชิญดื่มเชิญ
อืม อ่า
อืมอ่าอีกหน่อยหน่อยนะอ่ะเปรี้ยวเลยอ่า
อืม ได้ได้ได้ อ่าหลายเปียบ
อ่า อ๋อท่านหวัง
อืม
ข้ารู้สึกว่าเพ่งจือ เป็นคนมีพื้นฐานจิตใจดีมาก
อืม
มามาอีกอีก
อืม
ทำให้ห่วงว่า
ได้ได้ได้
ถ้ามาอยู่กับข้าจะเสียอนาคตเปล่า
อืม เอ้ยพูดอะไรอย่างนั้น เขาได้เจ้าสำนักหัวซานอย่างท่านเป็นอาจารย์นี่ถือว่าเป็นวาสนามากกว่านะนี่นะเอาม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 าขอดื่มให้อีกจอกดีกว่านะอืม
ๆอ๋อ อ๋อ อ่ะ อ๋อ อ่ามาเล่น
อ่
อ่าดื่มดื่ม
อีกเล่นอีกอ่า
าเดิมเดิมเดิม
ดื่มดื่ม
อ่าอ่าท่าน
เดิม
อ่า
อ่าท่านเล่นว่าไง
อ่า
มาใครกล้าสู้อีกอะ
อ่ะข้าเองข้าเองข้าเองหน่วยกล้าตาย ขอดวลกับเจ้าหน่อยก็แล้วกันนะอ่าอะไร
อ่ะเอาเลยเอาเลยสู้เต็มที่เลยน้อง
นะ
อ่าเอาเลยเลยโอ้โห
อืม ไม่ต้อง
อะไร
จวดจวด
เกรงใจ
อ่า
จวดโอ้โห
อ่านั่นแหละอ่าเอาเลย
มามามาอ่า
อ่าทุกคนดื่มให้เต็มที่แล้วนะโดยเฉพาะพี่น้องหัวซานบริการเขาดีๆหน่อยนะ
เอาเลยเอาเลย อ่า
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 ดูสิตัวไหนขาดอะไรบ้างเอามาเติมอีก
ครับ อ่ายังไหวเปล่า
อืมยังไหวหรือเปล่า
ไหว
โอ้โหกี่จอกแล้วเนี่ยเปียบอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้
ดูสิ
หายอ่า
ยไหว
อืม
ออกแป๊บ
โอ้อืม
เออ นี่พี่ปอเฟินดูมันจอมยุทธเล่งหูจะเมาแล้วนั่นเนี่ย
อืม
เฮ้ยเมาที่ไหนกันจอมยุทธเล่งหูเป็นศิษย์เอกของหัวซานมองง่ายๆก็แปลกแล้วไอ้มาจอมยุทธเล่งหูเดินอีกหมดจอกเลยนะ
อืม ใช่ อ่ามาจองมาจองมา
อ่ะมาจอกมาจอก
อ่าหมดจอกหมด
จองมาจอง
มาจอกมามา
จอกอ่ะเอาเลยไม่ต้องเกรงใจ
อ่าเปียบเปียบเปียบเลย
อ่ะ
อ่าเปรียบเลย
เปียบ
เอาเลยเอาเลย
เปียบ
อ่ะ
มาจอก
อ่า
ข้าไม่เมา
ใช่ใช่
อ่าไม่เมาเดิมอ่า
ดื่ม
อ่าเห็นไหม
เดิมเดิมเดิม
ไม่เมารุ่นนี้อ่า
อ่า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 เอียงเอียงเอียง
อ่า
ท่านกินก่อนนะข้าจะไปดูเขา
อ่าไอ้ไอ้ไอ้
อืมไม่เมา
เดี๋ยว
นะไอ้นะ
ได้ฮะ
ปล่อยเขาไปเถอะ
ไอ้
ฮะ
นับวันยิ่งทำตัว
ไอ้
รู้สึก
เละเทะใหญ่แล้ว
เลื้อย
อ่าเอาอีกเอาอีกนะเอาอีก
เลื้อยแล้วนี่
ข้าไม่เมาไม่เมา
นะ
เออเดี๋ยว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 
จริงๆไม่ต้องมายุ่ง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สิพี่ใหญ่
ไม่
เดี๋ยว
สิพี่ใหญ่ยืน
เมานะ
ศิษย์พี่ใหญ่
ดีๆยืนดีๆปะโทเป็นยังไงบ้าง
นะ
เราอยู่ในงานเลี้ยงนะสำรวมบ้างสิ
สิพี่ใหญ่ อืมสำรวจหน่อย
ศิษย์พี่ใหญ่
อืม
ข้าจะพาไปนอนพักดีกว่านะปะ
ข้าจะดื่มอีกเสีย
อ่านะ ฮะ
ไม่เอา
เออ
เรื่องจื้อ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
เจ้าอยู่เฝ้าน้องเล็กมายุ่งกับข้าทำไม
เออสิพี่ใหญ่สิพี่
ศิษย์พี่ใหญ่
เล่ามายุ่ง
ใหญ่ท่านมามากแล้ว
ท่านเมามากแล้วไปเถอะ
อะไรเมา
สิพี่ใหญ่ไปเถอะ
ไปเถอะหน้าศิษย์พี่ใหญ่ไป
เจ้าอีกคนนึง
ไปนอนได้แล้ว
ศิษย์
อ่ะ
คอยเฝ้าขแจเลย
พี่ใหญ่ ไม่เอา
โอ้เดี๋ยว
เจอ
หน้า
มา
หลักฐานอะไรบ้างหรือเปล่าเล่า
เดี๋ยว
ไป
ฮะ
สิพี่ใหญ่
ไปเถอะศิษย์พี่ใหญ่
ท่านเมามากแล้วจริงๆนะนี่
ไปเถอะหน้าไป
พูดอะไร
ไปที่ห้องดีกว่านะไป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 
ศิษย์พี่ใหญ่ไป
พูดอะไรพูดอะไรไปเลย
เออมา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 
เจ้าเจ้าแอบค้นห้องข้าหรือว่าข้าไม่รู้หรือไง
เงยพี่ใหญ่ พี่ใหญ่นี่บ้านสกุลหวังนะเนี่ยระวังหน่อย
อืมศิษย์พี่ใหญ่ ไปเถอะหน้า
บ้าสกุลหวังเจ้า
อืม โอ
หวัง้บ้าหวังบอยหวังตายแน่เนี่ย
เออ ฮะ
อ้าว
อ้าว
อ้าวเลี้ยวมาโน่นเออท่านหวังครับ
เอ เออ
ข้าขอดื่มให้ท่านนะครับ
ฮะอ๋อได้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 
เชิญ
เวลาเวลาไม่ถือไม่ถือ
จะตายไหมท่านหวังอ่ะ
อืม
แช่ง
เป็นหัวหน้าบ้านนะเดี๋ยวโดน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่ อืม ปุ๊บเดินลำบากทางไม่ค่อยดี โอ้ย โอ้ เออ เออ อืม จ้า นายท่านจ้า
มีอะไรพูดมาเร็ว
เมื่อครู่นี้เข้าไปข้างนอกได้ยินข่าวว่ามีคนของพรรคมารมาอยู่แถวลัวหยางนะครับนายท่าน
ๆหืมอย่างนั้นเหรอ คนพวกนี้จะมาลู่หยางทำไมกันนะฮะ
เห็นว่ามาเพราะท่านงักนะครับนายท่าน
อ๋อ มาเพราะข้ากันเหรอ
ความจริงแล้วจะว่าเพราะท่านก็ไม่ถูกน่าจะบอกว่าเพราะคัมภีร์ปราบมารมากกว่า
คัมภีร์ปราบมาร ใครเป็นคนปล่อยข่าวลือ
เอออันนี้ก็ไม่ทราบนะข้าน้อยก็ไม่ทราบ
อ่าพอทีพอทีพอทีจะไปไหนก็ไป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 
ครับนายท่านก็ก็ไม่ทราบ
ให้ทุกคนฝึกวิชาต่อน้องงักเชิญเลยเชิญ
อ๋อเชิญเชิญเชิญ
อย่าไปสนใจ
ขอเรียนท่านหวังตามตรง เราเพิ่งจะมาลั่วหยางพรรคมารก็ตามมาถึงนี่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ย เพราะข้าด้อยการอบรมเอง ศิษย์คนโตของข้าเล่งหูชงตั้งแต่ในงานวางมือของหลิวเจิ้นฟงก็สมคบกับพรรคมารทำให้ข้าต้องลงโทษอย่างหนักให้ไปอยู่ที่ผาสำนึกตนนะครับท่าน
อ๋อเลย
เฮ้ย
อ่าอย่าคิดมากนะเชิญทางนี้เชิญเชิญเชิญ
และอีกอย่างหนึ่ง คนของพรรคมารถึงเราไม่ข้องแวะเขาก็จะมาหาเรื่องเอง
อ๋อเชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่งเออมันก็แน่อยู่แล้วนะ พวกพรรคมารเนี่ยมันชั่วช้าทั้งนั้นเลย สำนักหัวซานมีคนกล้าต่อกรกับพรรคมาร ถือว่าน่าชมเชยมากกว่านะ
อ๋อ
น้องงักเจ้าสั่งสอนลูกศิษย์ถูกแล้ว
อ๋อ เออตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาต่อก่อนหรอก ท่านหวังอยู่ในยุทธภพมานานคงเคยได้ยินว่า ห้าขุนเขากระบี่แม้เป็นพันธมิตรก็จริง แต่ประมุขจ้อพยายามจะให้เราน่ะรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้นะ
อ๋อเหรอมันก็ดีนะสิ ข้าดูความสามารถของน้องงักแล้วเดียนะ ถ้าวันหนึ่งได้เป็นผู้นำห้าขุนเขาจริงก็จะเป็นบุญของยุทธภพอย่างแน่นอนเลยนะเนี่ย
ท่านยกย่องข้าเกินไปแล้วทุกวันนี้ข้ารับภาระแค่ดูแลหัวซานก็หนักหนาสาหัสเต็มที
อืม อืม อืม
และอีกอย่างหนึ่ง
อืม อืม
วิชาพลังไอเย็นของเจ้าแน่เสียง นอกจากสมัยก่อนเคยพ่ายแพ้ประมุขพรรคมารยิ่นอ้วหังแล้วจนเดี๋ยวนี้ยังหาคู่ต่อสู้ไม่ได้ที่เราลงเขาคราวนี้ก็เพราะถูกบีบคั้นนี่แหละ
อ๋อ เออข้าก็เคยได้ยินว่าเมื่อก่อนที่เจ้าแน่เสียงต้องการชิงตำแหน่งประมุขห้าขุนเขา ทำให้ห้าสำนักใหญ่ปั่นป่วนวุ่นวายกันไปหมดอย่างนั้นเลย
ใจจริงแล้วข้าไม่อยากจะให้เรื่องบานปลายกระทบถึงส่วนรวมทำให้ฝ่ายธรรมะมาขัดแย้งกันเอง เป็นช่องโหว่ให้พรรคมารได้เห็น
แต่ว่าเจ้าแน่เสียง ก็ไม่เคยไว้หน้าท่านนี่นะ ยังตามพวกพรรคมารมาด้วยหืม
<laughs> ถ้าพวกพรรคมารกล้ามาจริงแม้แลกด้วยชีวิตข้าข้าก็จะสู้กับมันให้ถึงที่สุด
เออน้องงัก ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าอยู่ในเขตเหินหนานแล้วก็ ข้าจะไม่ยอมให้คนกันเองถูกรังแกอยู่แล้วนะ
อ่
อ่
สูง
า
าตำตำ
สูง
ตามตาม
ตำตำ
สูง
ตามเจ้ามือทานครับเจ้ามือทาน
เอาเจ้ามือกิน โอ้เจ้ามือกินอย่างเดียวเลย
อ่า เอาเจ้ามือทานนะครับอ่าเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
เสีย
มาละจ้า
หาเราหนึ่งกาสิ
จ้าคุณชายท่านดื่มไปหกกาแล้วนะคุณชายนะ
อ่าเนี่ยแล้ว เอามือออกมือออกมือออก
ดื่มเยอะ
แล้วทำไมเล่า
เอาคือคือคือว่า
เอาเขย่าเขย่า
เงินน่ะ
อ่าเขย่า
เงินนะจ๊ะ
วางวางนะโอ้ยเขย่าลูกแตกไอ้แบบนั้นอ่ะ
เขย่าเขย่า เขย่านานเหลือเกินนะ
โอ้โห จะ
นี่
แล้ว
เกยเกย
อุ้ย
เราไม่มีจ่ายหรือไง ข้าบางคนชักดาบอย่างนั้นเหรอ เอากระบี่ไปจำนำห้าตำลึงแล้วเหล้ามาสองกาเดี๋ยวนี้เลย
คือคือไอ้กระบี่เนี่ยยังมากก็ได้แค่หนึ่งตำลึงเท่านั้น
ใช่หนึ่งตำลึงได้เหล้าให้กาเดียวอ่ะ
ไอ้หนึ่งตำลึงไอ้ได้แค่เรา
ใช่
ใช่
พูดมากหรอกเด้อ
ยุ้ย
มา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 เล่นต่อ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 
อ่าแล้ว
ข้าเป็นเจ้ามือเองนะ
อ่า
เก็บ
แทงหนึ่งตำลึงออกสูง
อ้าว อ้าว
แทงเลยแทงเลยแทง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 
อ่าอ่า
วางกัน
วางต่ำ
อ่ะเปิด
ตามตามตาม
ต่ำเปิดต่ำ
อ่าตามอ่ะ
ไอ้โย ตำตามใจมา
ตัวแน่งานนี้
แล้วจะเอาที่ไหนจ่ายเนี่ย
มามาแก้มือใหม่แก้มือใหม่
เอา
แทงสูงเหมือนเดิมนะ
เอาไงแน่
สูง
เอา
ตาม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 อีก
เดี๋ยว
อะไร
ข้าดีกว่ามั้ง
จะลักไก่ต่างหากแล้ว
หาเรื่องในแบบนี้
ก็มันจริงนี่หว่า
หน่อยแน่พวกเราใครหาเรื่องใครกันแน่เนี่ย
เขาหาเรื่องก่อนเขาขี้โกงเขาเบี้ยวเรา
เป็นไงไอ้น้อง จ่ายมาจ่ายมันน้อง
ก็ได้ ข้ายอมรับก็ได้จะจ่ายให้
อ่าดีดีดีไอ้เอามันตบหน้าข้ามันตบหน้าข้า
ลุย
เลยลุยเลยนี่
นี่นะนี่
นี่
ยำสลัดเลย
อ่า นี่ตบหน้าลูกพี่ใหญ่
นี่นะ
ขอยันขอยันทีขอยันที
นี่ไง
อ่า
ขอบี้นี่
อ่า อ่าเออยังนะ
กล้าทำ
รู้ไหมว่าใครเป็นใครมาเนี่ย
ใครเป็นใคร
อ่าให้มันรู้ให้มันรู้ ทีหลังจะกล้าหาเรื่องอีกไหม
นั่นแหละ
มันรู้มา ให้มันรู้ให้ไป ขอที
เอาเลย
นั่นแหละนี่
สะ
ใจสะใจ
ไว้ ไปเถอะทีหลังยังกล้าหาเรื่องข้าอีกไหม
สุดยอด
หยุดนะ
อ้าว
ใครสั่งให้หยุดใครใคร
อุ้ยอ้าว
อืม
เสียงมีอำนาจ เชื่อเขา
ใครนอนอยู่เนี่ยอ้าวตายแล้วนี่มันจอมยุทธเล่งหูนี่นา ทำไมหมดสภาพอย่างนี้ฮะ
ใครบางอาจจะต้องเขาฮะ
ไม่ได้แตะครับเตะครับ
เด็กๆ
ครับ
จับตัวให้หมดเลย
ครับ
เวรละ
ไปไม่ต้องไปมึงเห็นเมื่อกี้เห็นกัน
เบาๆเอง
ไปเลยไปรับโทษ ไป
ไปไม่เอาแล้ว
อืม
โอมเลย
จอมยุทธเล่งหูใครทำร้ายท่านบอกข้าสิจะได้แก้แค้นให้
ใช่หน้าไหนลงมือเราจัดการให้เองนะ อืม
โอ้ย
นี่นี่ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
โอ้ย
แต่ละคนนี่ตาบอดทั้งนั้นเลยรู้ไหม รู้เปล่า ฮะ ว่าเขาคือจอมยุทธเล่งหูแห่งหัวซานใช่ไหมเนี่ยเป็นแขกสกุลหวังเรา จะตีสุนัขก็ให้ดูหน้าเจ้าของกันซะก่อนสิ
คนสุนัขมันคนไม่ใช่เหรอครับถ้าสุนัขก็ดูเจ้าของครับ
ไม่ดูตามาตาเรือสั่งสอนด้วยสิทุกคนเลย
ครับ นี่นะ ทีหลังอย่าทำ
เฮ้ย เจ้าก็รู้อยู่ว่า สถานการณ์ของหัวซานตอนนี้ลำบากยากเข็ญ แม้ว่าที่นี่จะเป็นบ้านญาติเพ่งจือก็ตามที แต่ยังไงเราก็มาเป็นแขก เจ้าทำตัวเหลวแหลก ไม่แค่สร้างปัญหาให้คนอื่น ยังทำให้หัวซานเสียชื่อไปด้วย
ครับศิษย์สำนึกผิดแล้ว
สำนึกผิดก็ดีแล้ว ท่านพี่คะ
มีประโยชน์อะไรล่ะ เห็นทีเราจะอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้ละ
อาจารย์ครับ อาจารย์ อาจารย์ครับ อาจารย์หญิงข้าสำนึกผิดแล้วจริงๆอ่ะท่านโปรดอภัยข้าด้วยเถอะครับ อาจารย์หญิง ข้าข้าผิดไปแล้วโปรดอภัยข้าด้วยเถอะ อาจารย์หญิง
ชงยี เจ้าเป็นอะไรของเจ้านะ
อาจารย์หญิงข้าสำนึกผิดแล้วข้าจะแก้ตัวใหม่
ชงยี ข้ารู้ว่าในใจเจ้า มีเรื่องอีกมากมาย จะบอกข้าบ้างได้ไหม
อ๋อท่านดูนี่ก่อนสินี่คือกระบี่สั้นหยกหินนะ
สั่งยีให้เจ้าเหรอ
ใช่ครับรบกวน อาจารย์หญิง ช่วยส่งคืนให้น้องเล็กด้วยเถอะนะครับ
อาจารย์หญิง อาจารย์หญิง อาจารย์เชิญไปพบค่ะ
รู้แล้วไปก่อน ชงยี นี่เป็นของที่แม่ข้ามอบให้ข้ากับอาจารย์เจ้า ที่ข้าให้สังยี เดิมที ก็อยากให้นางมอบให้เจ้าเช่นกัน
ข้าไม่คู่ควร
ข้าเห็นเจ้ามาตั้งแต่เล็ก ในใจคิดยังไงข้าก็รู้ สังยีอาจเข้าใจเจ้าผิดบ้าง แต่อีกหน่อยนางก็คงดีขึ้นเอง
อาจารย์หญิงครับ น้องเล็กทำถูกแล้ว นางให้ข้าเอาอย่างอาจารย์เห็นแก่ส่วนรวมตั้งใจฝึกวิชามีความเป็นสุภาพบุรุษด้วย ข้าก็อยากทำ แต่ทำไม่ได้
ชงยี มาลุกขึ้น อาจารย์ก็คืออาจารย์เจ้าก็คือเจ้า สันดอนน่ะขุดง่ายแต่สันดานน่ะขุดยาก นิสัยของเจ้า ก็ใช่ว่าจะเลวร้ายนักหนา เพียงแต่ ถ้าเจออุปสรรคอะไรเข้าให้รู้จักคิดหน่อยอย่าเอาแต่ใจเป็นที่ตั้ง
ครับ อาจารย์หญิงพูดถูกแล้ว
ที่อาจารย์เข้มงวดกับเจ้า ก็เป็นเพราะว่า เจ้าเป็นศิษย์คนโตของเรา มีน้องๆต้องคอยดูเป็นเยี่ยงอย่างหลายคน เจ้าต้องทำตัวให้ดีหน่อย จริงหรือเปล่าล่ะ
ครับ
หืม
ตอนพ่อแม่เจ้ายังอยู่ ไม่เคยพูดอะไรกับเจ้าเลย
ข้าแยกจากพ่อแม่ตอนอยู่ฟูโจว และตอนพวกท่านเสียก็มีแต่ศิษย์พี่ใหญ่อยู่ด้วย
แล้วพ่อแม่ของเจ้าไม่ได้เหลืออะไรไว้ให้เลยเหรอ
ศิษย์พี่ใหญ่บอกว่าพ่อแม่ให้ข้าไปบ้านเก่าที่ซอยเซี่ยงหยางหาของเก่าอย่างหนึ่ง แต่กำชับว่าห้ามเปิดดูเด็ดขาด
ของเก่าอะไรอ่ะ
ข้าเองก็ไม่ทราบ พ่อแม่ข้าไม่เคยพูดถึงมาก่อนด้วย
แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้ครับ
อ่า <laughs> เจ้าบอกว่าเล่งหูชงตอนอยู่วัดเย่าหวังใช้กระบี่เดียวแทงสิบกว่าคนตาบอด แล้วทำไมเมื่อวานแม้แต่อันธพาลยังสู้ไม่ได้ล่ะฮะ
มูนิสิทธิ์พี่ใหญ่ ทำตัวแปลกจริงๆ
เพ่งจือ อาจารย์เจ้าเป็นคนดี นอกจากเล่งหูชงแล้วคนอื่นๆก็ไม่เลวนัก
เออ ศิษย์พี่ใหญ่ เขาเป็นคนดีนะ เคยช่วยชีวิตข้าด้วย
อย่างนั้นเหรอ
อืม
เพ่งจือ รู้คนรู้หน้าไม่รู้ใจ เจ้ายังเด็กนักเรื่องบางอย่างนะเจ้าไม่เข้าใจอะไรหรอกพอทีพอทีพอที
อืม อืม
ได้ยินมาว่าวันนี้เจ้าจะพาบรรดาศิษย์พี่ไปเที่ยวอย่างนั้นเหรอฮะ
ครับ
เอาไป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  ขาดเหลืออะไรก็บอกท่านนาทั้งสองได้นะรู้ไหม
ครับท่านตา
ไปเดี๋ยวเข้าไป
อืม คือ
ท่านพ่อครับ ท่านว่าเราจะจับตาดูเล่งหูชงหรือเปล่าครับเนี่ย
เฮ้ย
เรื่องนี้นะ เราจะต้องระวังหน่อย
อืม
อย่าให้ งักปุกคุงไม่พอใจได้ รู้ไหม ไปได้ละแล้วเข้าใจแล้วครับอืม
อืม ไปอืมอืม จอมยุทธเล่งหูอยู่หรือเปล่า
ใครเนี่ย
อ๋ออยู่นี่จอมยุทธเล่งหู
อ๋อทนายทั้งสองเองเหรอ
<laughs>
อภัยที่ข้าบาดเจ็บทำความเคารพท่านไม่ได้
อ๋อ เออเรื่องนั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออไม่เป็นไร ที่เรามานี่ก็เพื่อจะดูอาการของเจ้าอะนะ เมื่อวานนี้พอเราดูแลไม่ทั่วถึงทำให้จอมยุทธเล่งหูถูกอันธพาลรังแก รู้สึกละอายใจอย่างยิ่งเลยทีเดียว
<laughs> ขอบคุณที่เป็นห่วงข้า ศิษย์หัวซานโดนแค่นี้ยังพอทนไหวอยู่
<laughs> แน่นอนละ ด้วยฝีมืออย่างจอมยุทธเล่งหูกระบี่เดียวแทงคนตาบอดตั้งสิบกว่าคน <laughs> แล้วแค่อันธพาลจะพอคลนามือที่ไหนฮะ เอ๊ะคุณชายนั่งกรรมฐานอยู่เหรอ
ข้าไม่กล้าทำให้ศาสนาแปดเปื้อนหรอก
อ๋อ งั้น ท่านทำอะไรอยู่ไม่ทราบ
อาจารย์เคยลงโทษให้ข้าอยู่ผาสำนึกตนนั่งสมาธิหนึ่งปี
อืม
ยังไม่ครบกำหนด ตอนนี้แม้ไม่อยู่หัวซานแล้วแต่ใจยังผูกพัน ขอท่านทั้งสองโปรดอย่ารบกวนข้าเลย
อ๋อ <laughs> อ่าฮะนั่งสมาธิมันก็ดีเหมือนกันนะ เล่งหูชง ขอถามหน่อยจ้ะ ก่อนพี่เขยข้าจะตาย ได้มอบของอะไรให้แก่ท่านบ้าง
มอบของ ของอะไรกันน่ะ
คัมภีร์ปราบมารไง
<laughs> เป็นความต้องการของน้องลิมหรือของท่านหวังกันแน่เนี่ย
เออ อ๋อ เราสองคนก็ถามไปอย่างนั้นเองนะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับเพ่งจือแล้วก็ท่านพ่อของเราหรอก คิดว่า เจ้าน่าจะรู้ดี เพลงกระบี่ปราบมารของสกุลลิ้มโด่งดังไปทั่วใครๆก็กลัวทั้งนั้น เมื่อพี่เขยตายไป คัมภีร์ปราบมารที่เขาเก็บเอาไว้ ก็พลอยหายสาบสูญไปด้วย เราเป็นญาติสนิทแค่ถามหน่อยไม่ได้หรือไง
อ๋อได้สิ แล้วน้องลิมล่ะทำไมไม่มาสอบปากคำข้าด้วย
อ๋อ เจ้าเป็นแขกของเรา จะว่าสอบปากคำมันก็น่าเกลียดเกินไป ถ้าเจ้ายินดีพูด ก็ว่ามา ถ้าไม่ยอมพูด <laughs> เราสองคนก็จนปัญญาเหมือนกัน
งั้นก็ดีแล้ว ข้าไม่อยากพูดเชิญไปได้แล้ว
อืม
เฮ้ย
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 โอ้โอ้ โอ้
อืม
โอ้
เฮ้ย
อืม
หืม